แตงโมขายเสื้อผ้าปลดหนี้ สิบ ล้าน ล่าสุดแตงโมภัทรธิดาก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม โดยเป็นรายการของเจนนิเฟอร์คิมนักร้องเสียงทรงพลัง ซึ่งแตงโมก็เผยว่าที่ผ่านมานั้นจะต้องกินยาแก้โรคซึมเศร้ากว่า สิบ ปี เนื่องจากว่าครอบครัวนั้นมีปัญหาพ่อแม่แยกทางกัน แล้วก็ยังมาหนักตอนที่คุณพ่อป่วย แล้วหลังจากที่คุณพ่อจากไปนั้น ก็ยังคงมีหนี้สินกว่า สิบ ล้านบาท แต่ใครจะไปเชื่อว่าแตงโมนั้นขายเสื้อผ้าเพื่อปลดหนี้ได้ ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็สามารถปลดหนี้ไปได้กว่าครึ่งทางแล้ว โดยแตงโมจะขายทั้งแบบไลฟ์สด แล้วก็ตั้งร้านขายตามตลาดนัด ซึ่งในการขายเสื้อผ้าของแตงโมนั้น เสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นของตัวเอง ที่ใส่ออกงานเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งราคานั้นก็ไม่แพง เพราะว่าลดกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งในหนึ่งวันจะไลฟ์ขายอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมง ส่วนยอดขายนั้นมากสุดได้วันละ สองหมื่น กว่าบาทนอกจากนั้นแตงโมยังพูดถึงอาชีพการค้าขายอีกว่า โมอยากจะบอกว่าอาชีพค้าขายเป็นอาชีพหลักของประเทศเราเลยนะคะ อาชีพที่เราจะไปแตะต้องไม่ได้นะคะ เซนซิทีฟมาก ใครจะพูดยังไงมา โมลอยลำอยู่แล้ว เพราะว่ากระแสมันก็จะตีกลับไปยังที่คนพูด มันแสดงให้เห็นถึงทัศนคติของเขาเอง ส่วนเรื่องหนี้สินนั้นเจ้าตัวเผยว่า ในตอนที่เข้าไปคุยกับบัญชีมีหนี้อยู่ประมาณ สิบ ล้านบาท แต่ว่าตอนนี้มันเหลือครึ่งทางแล้ว โมก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรามาขายเสื้อผ้าเราปลดหนี้ได้เฉยเลย อย่างละครเราต้องเข้าใจว่าถ่ายเสร็จก่อนถึงจะได้เงิน ด้วยความที่ใจเรามันฟูจะออกมาข้างนอกเอง มันจะกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่สดใสมากขึ้น มันจะกลายเป็นเสน่ห์ของผู้หญิง แล้วทีนี้งานมันก็จะเข้ามา เพราะเขารู้สึกว่าเรามีความสุขกับตนเอง ร่างกายของเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ